สวัสดีค่ะนักเรียน ถึงเวลาเรียนวิชาแนะแนวแล้วนะคะ คุณครูแนะแนว ใจดีใจดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปัทมาทองแก้ว หรือว่าคุณครูบิวนะคะ เป็นคุณครูสอนในรายวิชาแนะแนวค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการเรียนแนะแนวเราต้องเรียนเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ถ้ายังไม่ทราบวันนี้คุณครูมีคำอธิบายให้กับนักเรียนด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียนวิชาแนะแนว เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการแสวงหาความรู้จากข้อมูล ข่าวสาร แหล่งการเรียนรู้ ทางด้านการศึกษา อาชีพ ส่วนตัว สังคม เพื่อนำไปใช้ในการวางแผน แนวการศึกษา อาชีพ ให้สอดคล้องกับศักยภาพของตนเอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ มีความคิดสร้างสรรค์ในอาชีพ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพที่สุจริตค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ขอบข่ายของวิชาแนะแนวนะคะ เราจะได้เรียนกันตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ไปสู่มหาวิทยาลัย การศึกษาตลอดชีวิตของเราก็จะผูกพันอยู่กับวิชาแนะแนว ขอบข่ายของวิชาแนะแนว มีด้วยกัน3ด้าน ดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจะได้รับความรู้และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวิชาแนะแนวอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ด้านการศึกษา นักเรียนจะได้รับรู้ถึงวิธีการพัฒนาตนเองทางด้านการเรียน รู้จักการแสวงหาข้อมูล มีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รับรู้ถึงความถนัด ความสนใจ และวางแผนการเรียนของตนเองในด้านการศึกษาต่อได้อย่างเหมาะสม อย่างเหมาะสมในที่นี้ก็คือ การเลือกในการเรียนต่อ การเลือกแผนการเรียนให้ตรงกับความถนัด ความชอบ สถานที่ รวมไปถึงฐานะทางบ้านของนักเรียนด้วยนะคะ เนื้อหาในการเรียนด้านการศึกษาต่อ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาแนะนำด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เทคนิคในการเรียนเก่ง วิธีการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบ วิธีการวางแผนทางด้านการเรียนต่อ เป็นต้นค่ะ ขอบข่ายการแนะแนวในข้อที่ 2 คือ การแนะแนวด้านอาชีพ นักเรียนจะได้รู้จักเกี่ยวกับอาชีพที่หลากหลาย รับรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอาชีพ การสำรวจอาชีพ การตัดสินใจในการวางแผนในการประกอบอาชีพ โตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร หนูสามารถประกอบอาชีพนี้ได้ไหม ซึ่งครูแนะแนวก็จะช่วยนักเรียนในการเตรียมตัว ในการวางแผนในการประกอบอาชีพของนักเรียนในอนาคตนะคะ ครูขอยกตัวอย่างการแนะแนวด้านอาชีพที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเจตคติที่ดีต่ออาชีพที่สุจริต โดยคุณครูมีตัวอย่างอาชีพต่างๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ทั้งอาชีพที่อยู่ในชุมชนของนักเรียน ในสถานที่ต่างๆ โดยอาชีพเหล่านี้ค่ะ จะต้องเป็นอาชีพที่สุจริต ไม่สร้างความเดือดร้อน และไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ ขอบข่ายวิชาแนะแนวด้านที่ 3 นะคะ ด้านส่วนตัวและสังคม นักเรียนจะได้รู้จักและเข้าใจตนเอง รักและเห็นคุณค่าในตนเอง เข้าใจและยอมรับผู้อื่น นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะในการดำเนินชีวิต วุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ การปรับตัวในการอยู่ในสังคม นักเรียนจะได้รู้จักเกี่ยวกับการตัดสินใจในการแก้ปัญหา รู้เท่าทันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี และที่สำคัญเลยนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับอบายมุข สารเสพติด การพนัน หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิต สร้างคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ เกณฑ์การประเมินวิชาแนะแนว 1. การเข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวก็คือ การเข้าเรียนในวิชากิจกรรมแนะแนวนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าเรียนในกิจกรรมแนะแนวอย่างน้อย 80% ของเวลาเรียนทั้งหมดค่ะ 2. การปฏิบัติกิจกรรมแนะแนวคือ การให้ความร่วมมือในการเรียนและการทำกิจกรรมในคาบเรียนค่ะ 3. ผลงาน ชิ้นงาน คุณลักษณะของนักเรียน คือการที่นักเรียนเรียนวิชาแนะแนวแล้ว คุณครูก็จะมีการทดสอบให้นักเรียนทำงาน ใบงาน ดังนั้นนักเรียนจะต้องส่งงานคุณครูนะคะ ในระหว่างที่เรียนแนะแนว คุณครูก็จะดูพฤติกรรมในการเรียนของนักเรียนด้วยค่ะ แล้วก็มีคะแนนให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ดังนั้นตั้งใจกันนะ 4. การประเมินในวิชาแนะแนว ก็จะมีการประเมินแบบผ่านและไม่ผ่าน ถ้านักเรียนไม่ให้ความร่วมมือ หรือทำผิดกฎระเบียบดังที่คุณครูกล่าวมา นักเรียนอาจจะได้ในกรณีที่ไม่ผ่านนะคะ แต่คนไหนที่เข้าเรียนครบ ให้ความร่วมมือทางด้านการเรียน ส่งงาน ตั้งใจเรียน คุณครูก็จะให้ผ่านในกิจกรรมแนะแนวค่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ ขอบข่ายในการเรียนวิชาแนะแนว จะมีด้วยกัน 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านอาชีพ ด้านที่ 3 ด้านส่วนตัวและสังคม นอกเหนือจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบในการค้นหาตนเอง แล้วก็มีเกมสนุกๆให้กับนักเรียนเล่นด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ เรียนแนะแนวสนุกค่ะ วันนี้ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครู แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ